วิธีการใช้เครื่องรางมาลัยแห่งสันติ ในเกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่ารวมภาคเสริมฉบับสมบูรณ์ มาลัยแห่งสันติจะมีผลจนกว่าจะจบเกม เมื่อเครื่องรางนี้ถูกเปิดเผย จะทำให้การโหวตกำจัดผู้เล่นของทุกๆรอบจะถูกยกเลิกทั้งหมด และผลของเครื่องรางนี้จะยกเลิกต่อเมื่อผู้เล่นที่ใช้ความสามารถของเครื่องรางนี้ถูกกำจัด มาลัยแห่งสันตินำความสงบมาเพียงชั่วคราว แต่สันติภาพนี้อาจกลายเป็นดาบสองคม ที่อาจจะส่งผลดีให้ฝ่ายชาวบ้าน หรืออาจส่งผลดีให้กับมนุษย์หมาป่า และนี่คือวิธีการใช้เครื่องรางในเกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่ารวมภาคเสริมฉบับสมบูรณ์ เครื่องรางอันต่อไปจะมีพลังอำนาจอะไร กดติดตามเพื่อรอดูกันไว้ได้เลย แล้วเจอกัน